สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคย พี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา
สบายดี
กินข้าวนำกัน ได้อันอบกระดูกหมูพี่น้อง
กระดูกข้างหมู
กระดูกข้างหมู อบ กินกับตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว ผักบ่หลายพี่น้อง มีแต่ผักขะแยง <laughs> ตลาดบ่มาพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน ติบข้าวก็อยู่ลุ่มพี่น้อง บรรยากาศแดดออกมื้อนี้
คือซักผ้าอยู่ แดดมันคือครึ้มไหมเนาะ ซับ
มันว่าง่ายเนาะ มาเลย พวกเขาเหลือง ตากฝน
เหลืองบ่
หน้าชาวนาชาเหลืองเลย
เออ มันดำ
ติดเดียวทั้งนั้น มันข้ามน้ำมันคือ
ออกพรรษาอยู่บ่
มันข้ามน้ำเลยนะ เขาเป็นน้ำเล็กเดียวแล้ว
มันสุกน้ำ
มันจนชุกแฮะ มันมีมันเหลืองหมดเลย
วางแล้ว
น้ำมาเต็มข้างหน้า
เอาละ ตากแดดหนึ่งก็หุ
บ่ฮอดเทดอกเอา
มันอยากอันนี้เขาดอ ลองพ้นเฮา
ไว้พวกเขาดอก ยำหนา
เขากลางไว้อะครับ มีพ้นปะ
วางไว้พวก
วานล้านเนาะ เขาดอมันก่อน
นี่แล้วเมื่อจังเฮ็ดเขาดอก ของเฮาเขาจะเอาซื้อหน้าโคก
มันก็กลางๆ มันบ่ใหญ่ มันคือบ่เอาขึ้นมามัน
ถ้าจะมีแก้วออกมา ก็เอาข้าวของมึงจนหลอนไป
ระวัง
แล้วเขาเรื่อง เขาสิหายเพราะว่า
เขาบอกว่าลูกเขาเป็นขาว มากันเด็กกับพวกเรา ผักกะแยงงามๆ เห็นปะ หว่านมันจะเก็บบ่เก็บ ปล่อยงัวกินงัวเพิ่นมา ยามบ่ขึ้นพี่ยามไป เลาะเขาเขามือซัก แดดครึ้มมาอีกแล้ว
ตกพอดินเปื้อนนะ มุนหมดเลยแต่เพื่อนมันไม่
มันเห็น
มันรถเก๋งมาเชยจ้ะ
มันแหน่นบ่ แหน่นก็ไปได้มันล่มเหมือนกันนะ
มันจมทุกทาง มันว่าทางอยู่ที่ยังหามาทาง
ไป
ไปมามา ยังใกล้ บ่สูงมันสูง จังคนใหญ่จน เดี๋ยวร้อย
เจ้าเห็นมาทางนี้
บ่ได้ข้าไปไปทางไป มันไกลเนาะ
มันก็ได้อยู่บ่อยคน
สบาย มันเก่งมาได้มันเก่ง มันอื่นได้มั้ยนะ มันไม่แซ่บ
ยามนี้ไปทางใดลำบาก
ทางน้องวัดง่าย ผมซื้อน้องวัด
ก็สิเปื้อนแต่ส่งนี่แหล้วเนาะ
มันจะนิ่งนะปางคนนะ จะนิ่งออกไป บ่เห็นหลัก บ่ได้มาเห็น เรื่องแต่มันว่า
มันไกลไปไปไปมั้ย ยังจะอีกไหม
มาคูณ 13 ร้านนั้นดี โคกสะอาด โคกสะอาดก็มา
มันนี่เท่าไหร่
ก็เจ้าก็มาบ่โคกสะอาด
มันที่คลิปอ่ะ
โคกสะอาด นอนทางเรือทองอยู่ในทง
ยังสิมีงานน่ะบ่ หรือว่าเขาเฮ็ดแล้วล่ะ
มาคู่ก่อน มาสิไปเจ็ดนี่
บ่มีหลายป้าเฮ็ดของตัวเองก่อน
ดูดีๆ ไม่เจ็บ
ก็เฮ็ดเป็นจ้ะ
ก็เชื่อมันตัวแล้ว นี่นะ มันไปนะ
ลูกอ่อนบ่มีแขวหยัง แขว
มีปลาตัวใหญ่เลย ก็เฮ็ดงานกันอีกใช่ไหม
บ่ให้ปลาเรียกได้มันหลอนก่อน มะพร้าวดอกนี่นะ ทำอยู่จ้ะลงขาย 13,000
รถนะ
13,500 แบบนึงอะ
เพราะเอา
ตัวนี้ได้ขับเอา <laughs> มันก็ขี่ได้
ซื้อมาขายอยู่ของไทยไปแล้ว
ฮะ
ซื้อมาขายอยู่
อยู่ตลอด ก็ว่ามันออกใหม่ ปีลูกปลา ไม่ใช่ไร บ่มีเงิน ไฟฟ้าเท่านั้น
สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี